มีพลเหรอ
มีผล
มี
เลยดีกว่า
ว่า
มาแล้วนะหนึ่งรอบนะคะ ก็เหมือนเดิมงานแบบแซ่บเฟ่อร์ครั้งนี้จัดครั้งที่สี่แล้ว ครั้งที่สี่ของเราก็คือ
ง่วง
แบบมามีความพิเศษของนี้ก็คือมีดารามาทั้งหมดเจ็ดวัน แต่ความพิเศษคือช่องสามมาครั้งนี้พิเศษมากมีนักแสดงตัวของเราเข้ามาถึงเจ็ดวันด้วยกันนะคะแล้วก็
มาทำอะไรวันนี้ มาทำอะไร
สอง
มาเดินเล่นงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์
แล้วก็ครั้งนี้ก็คือจะแบบพิเศษความวันแม่เรามี
เดี๋ยวใส่เสื้อมาด้วยรักงาน
ให้แม่คู่แม่
เดี๋ยวนี้แบบว่า มี skill พิเศษเป็นพิธีกรได้ รับทุกราชอาณาจักร
ก็เรียกว่า
งานในครั้งนี้แจ๋ว
เอ่อ
เป็นรายการ
ไม่
กู๊ดแฟร์
อะไรนะ
เป็นอาหาร
ไม่อะไร
ไม่
ไม่เรื่องงานไม่ยากจน
ต้องไม่เรื่องงานไม่ยากจน
ผู้หญิงก็
รักหมดครับ
อ๋อ
เฟอร์ก็คือรายการมาฟินเฟอร์ของคุณมาวินนะคะก็มี
แล้วงานนี้มันมีอะไรมั่งเห็นมาวันหนึ่งแล้วมีอะไรอร่อยมั่ง
อะไรนะ งานเหรอ
เออ
มีกุยช่ายทอดอร่อย มีหอยจ้อปูอร่อย
เออ
มี กากหมู
ข้าวหวาน
พริกของพี่มาวินพี่ตู่อร่อย
เออ
มีน้
ร้านครั้งนี้มีมามีร้านใหม่
ำผึ้งมะนาวดองของพี่จอยอร่อย
อืม กินของของจอยเขายัง
กินแล้ว
อะไรไหนบอกอร่อยต้องบอกได้อะไร
อะไรของใคร
ของของร้านจอยอ่ะ
วิจอยก็เป็นที่ผมกินก็คือวันนั้นกินน้ำขิง
แต่จริงๆเขามี
เขามีเป็นเป็นน้ำผึ้งมะนาวดองในกระปุก
เขาเลมอนไม่ใช่เหรอ
เตอร์
ใช่เลมอนมะนาวดอง
อร่อยไหม
อร่อยกินแล้วถ่ายดีด้วย
อ๋อ
ดีท็อกดีท็อก
ก็ให้เล่าหน่อยว่าแบบกระแส
นูกัดของพี่บีมกับพี่บัวพี่บัวก็
ไปเดินมา
เออ
มีคนเรียกเราแบบชื่อใน
แต่ที่อร่อยสุดคือ
อะไรครับ
แคบหมู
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 เออ
ฟาดฟูด
น้ำพริกแคบหมู
ถามว่าแบบ
ที่มันมีปูด้วยนะ
ไม่ใช่
เหมือนแบบ
ของฟาดฟูดของพี่ปู่พี่วิน
อ๋อ
นี่อร่อยสุดแล้ว
อ๋อ
ใครก็ต้องมาซื้อ
ไอ้นี่ก็อร่อยนะน้ำพริกไข่ปูอะ
น้ำพริกไข่ปูอร่อยอยู่เมื่อวานก็กินแล้วก็มี
จัดการคน
กุ้งลวก
ก็ยังมี
กุ้งลวกก็ดี มีนี้อีกถ้าคนชอบกินขนม
แล้วก็ให้ชวนดูย้อนหลังหน่อย
ขนมชั้นขนมเธอ
เออ
ร้านนี้ก็ดี
สาม
คือดีทุกร้านแหละ
อร่อยทุกร้านคัดมาแล้วโอ้โหร้อยกว่าร้านห้าร้อยกว่าเมนูอร่อยทุกร้าน
อืม
จริง
แต่มาปูก็ต้องบอกว่า แบบคนเยอะมาก
คนเยอะมาต้องเบียดซื้อหน่อย
เออ
ต่อแถวนิดนึง
บางทีของว่าบอกว่าก็เติมสต็อกไม่ทันเหมือนกันเพราะคนมามาแน่นมาก
ใช่ อย่างอย่างจะมีร้านหอยจ้อปูเนี่ยเขาจะมีห่อหมกปูด้วย
เออ
อันนี้ก็อร่อยมากเตรียมมาแค่วันหนึ่งพันชุด
อืม
ก็คือหมดตั้งแต่สามสี่โมงเย็น
ได้ลองชิมบ้างยัง
ได้ลองชิมแล้วได้ลองชิมแล้ววันนั้นเขาทำมาเพิ่ม
อืม
เขาเก็บไว้ให้
อร่อยไหม
อร่อย
กินอาหารคลีนอย่างเดียวไหม
ปูมันเน้นๆเลยใช่ป่ะ
ปูมันเน้นๆแล้วก็ยังมีนี่ด้วยหอยจ้อปูจิ๋ว
เออ
อันนี้ก็คือเหมือนปูมันอยากจะออก อยากจะออกมาจากหอยจ้อ
เออ
ดี
ทุกอย่างดีหมด
ทุกอย่างดี อร่อยมากทุกอย่างให้มา มีอีกอันนึงมียำแบบถ้าคนชอบกินพวกแบบยำผลไม้อะไรเงี้ยแบบน้ำปลาหวานอะไร
เออ เออ แล้วคนที่แบบว่าอยากจะ diet มางานนี้มันจะดีเหรอ
ก็คือผมกับตัวแตกมาสามวันที่เราสามวันก็คือตัวแตกแล้วตอนเนี้ย
เออ ยอมนิดนึง หมายถึงว่าเราเราบอกว่าพักสักวันสองวันไม่เป็นไรหรอกเพื่อของอร่อย
cheat day สักวันหนึ่ง เพราะว่าของกินแน่นมากแต่จริงพวกแบบ
เออ
กุ้งลวกอาหารทะเลแบบกุ้งลวกปลาหมึกเนี่ยก็ไม่ได้อ้วนกินได้
เออ งานมันจัดที่ไหนนะ
งานจัดที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิชั้นจีครับผมตั้งแต่วัน
มันจัดวันไหน
วันวันนี้ถึงวันที่สิบสองสิงหาคมเลยครับจริงๆมีกิจกรรมวันแม่ด้วย
อืม
อืมมีให้ขึ้นทำเวิร์กช็อปด้วยของร้านขนมเขาทำเป็นแบบว่าเป็นขนมแบบเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยก็พาแม่มาได้
อืม อืม แล้วคุณเป็นพิธีกรอีกกี่วันนะ
อีก วันนี้แล้วก็วันจันทร์อังคารครับอีกสองวัน สามวันแล้วก็ลงเรียน
อ๋อ เหมาเหมาเหมาเลยอยากเจอก็มาเจอได้
อยากเจอก็มาเจอครับอยากเจอก็มาเจอ
เออ
แต่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะพูดไปเรื่อย
แล้ว แล้ววันนี้บนเวทีมีอะไรแบบว่ามาร่วมสนุกมั้ง
บอกเลยวันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับถ้าใครเป็นแฟนๆของละครนับแปดนะครับจะมีนักแสดงพระเอกนางเอกมา
อืม อืม
คุณพลกับคุณน้ำตาลนะฮะแล้วก็มีเกมมาให้เล่นสนุกสนุกครับ
อืม อืม
รับรองว่าฟินทั้งอาหารฟินทั้งนักแสดง
แล้วเกมเกมที่เล่นเนี่ยมีรางวัลอะไรแจกมั้ง
มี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 กระเป๋ามีผ้ากันเปื้อนมีถุงของแจวแซฟเฟอร์อยากเล่นเออคือขึ้นเอางี้ถ้าแบบว่าได้เป็นผู้โชคดีได้ขึ้นไปได้รางวัลอยู่แล้ว
เออ เออ
ไม่ว่าจะแพ้ชนะ
มีคนถามว่างานมีกี่วันคะ
นี่ไลฟ์อยู่เหรอ
หลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่มีไม่ไม่ใช่
อะไรนะ
มีคนถามว่างานมีกี่วันคะ
มีตั้งแต่วันจริงๆมาตั้งแต่วันที่หกนะครับถึงวันที่สิบสองสิงหาครับ
เออ
มาได้ทุกวันเลยครับ
เออ
ใช่
รับรองเลยมาถึงปุ๊บก็รู้เลยว่างานนี้
ใช่แล้วพิเศษพิเศษกว่าคืองานงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ครั้งนี้คือเรามีนักแสดงจากช่องสามมาทุกวัน
เออ
อย่างวันเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้จะมีมาสองรอบจะมีทั้งตอนกลางวันและตอนเย็น
เออ
ทั้งสองรอบ
เออ
แต่อย่างวันจันทร์อังคารเนี้ยเฉพาะ ตอนกลางคืน
เอาแบบที่ดูแบบน่าจะรับมือกับคนไหวอะไรอย่างเงี้ยดูเลือกมาหน่อยประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็เกมก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวนะ
เราจะหา
อะไรมีคนถามด้วยเหรอมีคนดูด้วยเหรอเนี่ยขอดูขึ้นไปดูสิ
ฮะ มีนิดนึง
อยากดูมีคนอยากดูเอ่อแอดมินไหมครับ
ไม่ต้องยุ่ง
มีคนอยากดูแอดมินไหม
ไม่ ไม่ต้องมายุ่ง
ไหนเอาไลฟ์ไปไหนเนี่ย
ไม่บอก ขอบคุณนะครับเดี๋ยวน้องจะขึ้นเวทีแล้วขอบคุณนะครับ เตรียมขึ้นเวทีมา เตรียมพุงหรือยังครับพุงคุณแบบว่า มีความพร้อมกับการที่จะรองรับอาหารในวันนี้หรือยัง
สบายน่าน่าจะจุได้เยอะอยู่
อือหือ นี่นี่ดูน้ำตาลดีกว่าน้ำตาลก็เตรียมพุงมาแล้วสำหรับการรองรับอาหารในวันนี้ พร้อมที่จะรับอาหารยี่สิบสามสิบล้าน
เพราะว่าพี่ตายปกติเขาไม่กินข้าวพี่ตายเขาไม่กินข้าวใช่
วันนี้เรามีกี่บูธนะ จริงป่ะเขากินอะไรครับ
เส้น
เออ
ไม่ใช่เขากินน้ำเหรอ
มันพูดไม่ได้อะ <laughs> ก็กินน้ำแหละน้ำเปล่า
เออน้ำนะ
<laughs> น้ำ
น้ำปั่นน้ำผลไม้น้ำแบบ
น้ำอะไร อ๋อ
กินแทนข้าว
น้ำผลไม้
แซ่บมาก
อ๋ออูอู พอรู้จักอู่ป่ะ
ๆอ๋อ
รู้จักอู่ป่ะ
โอ้
ไม่รู้จักเหรออ๋อไม่ของอีสาน
อ่าภาคเหนือบนใจเจ้า
ภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไร
ภาคเหนือเรียกว่าพิสกี้มองโค
<laughs> ใช่ไหมพลพลรู้จักว่า
สตาร์พื้นบ้าน
อ๋อ น้ำ น้ำตาลน้ำตาลสอนพลพูดภาษาเหนือหน่อยดิเอาคำที่แบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นพูดกันตอนเนี้ย
ฮะ วัยรุ่นพูดกันว่าอะไรอ่ะเจนอัลฟาพูดสิ
ใช่วายปลาย
<laughs>
อะไรอ่ะ
ฮะ
เจ้า
เออสวัสดีค่ะ
เออ แบบว่าหิวจังเลยหิวจังเลยภาษาเหนือเขาพูดว่าอะไร
หิวแต่หิวว่า
หิวแต่
หิวว่า
หิวว่าหิวว่าคืออะไร
แบบหิวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
หิวแต่หิวว่า
ไม่ได้หิวขนาดเหรอ
เออหิวขนาดก็ได้
คัน หิวขนาดมันแปลว่า เวลไหนหิวเวลไหน
หิวขนาดก็อีกอันหนึ่งหิวแต่หิวว่าแบบหิวแบบโอ้ยหิวแต่
ฮะ แล้วแล้วหิวแบบว่ากล่องข้าวข้าวน้อยข้าวแม่เลยเขาพูดว่าไง
หิวอะป่อแม่เปิ้ล
<laughs>
หิวแบบโอ้พ่อแม่จ๋าฉันหิวมาก
อ๋ออาพลพูด หิวมากภาษาเหนือ
หิวขนาด
หิวขนาด
เอาอีกขึ้นอีกเวล
หิวพ่อแม่อะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนด่า
อ๋อไม่ได้
ได้
ไม่ได้
หิวขนาดนั้นผมผมไม่ต้องพูดแล้วผมเดินไปกินเลยว่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วแล้วถ้าพูดคำว่าอิ่มแล้วล่ะอิ่มมากเลย
กัดต้องขนาด
อ๋อ
กัดต้องกัดต้อง
กัดต้องกัดต้องขนาด
เออ
ถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วแล้วถ้าเกิดบอกว่าพูดแบบว่าอิ่มจังเลยแบบอ้อนแฟนเลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้วตัวเองอิ่มมากเลยอย่างเงี้ย
กัดต้องสุดต้อง
ฮะ
ภาษาเกาหลีเปล่าอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะตาย
ทองแดง
เฮ้เฮ้เฮ้ไม่ใช่พี่ชาย
เฮ้เฮ้
อ๋อ
เฮ้ถ้าทำอร่อยมากบอกว่าไงอ่ะ
โอเค
สองร้อย
เฮ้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 บดร้อยบดร้อยอะไรนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ ร้อย
บดร้อย
ร้อยทำร้อย
อะไรนะทำร้อย
ไม่ใช่ทำ
อ๋อทำร้อย อ๋อ
เออที่นี่เรามีครบหมดเลยทุกภาค
อ๋อ
เดี๋ยวจะชิมให้ครบทุกภาคเลย
เชิญมาดูหน่อยเชิญมาชิมหน่อย
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะถ้าชิมไม่ครบ
เออ
ใช่แล้วคนชอบกินมากงานนี้โดยเฉพาะมันประมาณ ชาน
ใช่ผม
แป้งแป้ง
ผมเน้นของหวาน
ของหวานโอเคมาเจอกับตาและคนได้นะคะที่งานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์
เออ
ใช่ครับใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมอไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับก็แวะมาเจอที่ชั้นจีได้นะครับผมใครที่
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกแล้วไปดีกว่า
ไปขึ้นเวที